But what else can I say? You don't know I wouldn't be here if you'd gone away.
ฮัล โหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุก คนนะคะก็กลับมา เจอกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งตามหัวข้อคลิปเลยค่ะว่าในวันนี้นะคะออมจะมาทำ favorite นะคะ แปรงที่ออมชอบใช้ เพราะว่าก็มีในหลาย ๆ คลิปที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าแปรงอันนี้ของอะไร แปรงอันนั้นของอะไรนะคะ ออมตอบไม่หมดจริงๆ ออมก็เลยมาทำเป็นคลิปนี้เลยว่า แปรงที่ออมชอบใช้ทั้งหมดนะคะ มีอะไรบ้างเนาะ อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าเป็นอะไรที่ออมใช้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งที่ออมถ่ายคลิปที่เพื่อนๆเห็นกันนี่แหละเนาะอ่ะขอ disclaimer นิดนึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ออมพูดหรือว่าออมรีวิวจะเป็นลักษณะแบบ user review นะคะ ไม่ใช่แบบ professional review ก็คืออาจจะไม่ได้มีข้อมูลความรู้แน่น แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่ออมใช้จริงแล้วออมใช้แบบไหนออมชอบลักษณะยังไงเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีข้อมูลเป๊ะๆยังไงก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ เหมือนแบบมาเป็นเพื่อนบอกต่อเม้ามอยอารมณ์ประมาณนี้นะทุกคนก็อ่ะไปดูกันดีกว่าค่ะออมจะเริ่มกันที่ต่อหน้าเลยนะ หน้าเนี่ยจะมีแปรงลงรองพื้น แปรงเอ่อ contour แล้วก็เป็นแปรงคอนซีลเลอร์ที่ออมชอบใช้นะคะ แปรงลงรองพื้นออมจะชอบใช้เป็นตัวนี้นะคะทุกคน เป็นตัว Jessup หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ Face Shape นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะ หัวประมาณนี้เลย เดี๋ยวออมจะถ่าย insert ชัดๆให้ดูเนาะ อันนี้มันจะแบบเกลี่ยค่อนข้างโอเคเลยค่ะทุกคน ออมชอบตรงที่ว่ามันขนาดแบบกำลังดี แล้วก็เวลาเกลี่ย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 อย่างเงี้ยมันค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ตัวนี้เกลี่ยแล้วไม่ค่อยเป็นเส้นนะคะ เป็นแปรงที่ราคาถูก แต่ว่าแบบคุณภาพโอเคเลย ถามว่าน้องแบบดีเท่าอันเป็นพันไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่ส่วนตัวออมออมก็ใช้อันนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็นานแล้วเหมือนกันนะ ชอบชอบเลยเอาไว้เกลี่ยแบบรองพื้น base หรืออะไรต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้อันนี้ก็จะใช้เป็น Beauty Blender หรือว่าเป็นตัว Puff Cushion ของ โฟร์ ยู ทู นะ แต่ว่าอันนี้ช่วงนี้ใช้บ่อยนะคะ ก็เลยชอบเนาะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะ ต่อมานะคะเป็นแปรงที่ออมเอาไว้เกลี่ยแบบพวก bronzer พวก contour หรืออะไรที่เป็นเนื้อครีมนะ ตัวนี้เป็นของ Meilinda นะคะ ลักษณะหัวแปรงเขาจะเป็นแบบหัวคล้ายๆแบบ angle นิดนึง แต่ว่าไม่ได้แบบว่า angle มาก แล้วก็เป็นแปรงหัวแน่นๆ อันนี้ก็คือออมจะไว้เกลี่ยอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างพอดีหน้าเลย แล้วก็นุ่มกำลังดีนะคะ คุณภาพโอเคมากๆ อันนี้เป็นของ Meilinda แล้วแท่งคือน่ารักมากมากออมชอบมากนะ หรือว่าถ้าใครไม่เอาไปเกลี่ย bronzer หรือ contour นะ สามารถเกลี่ยรองพื้นได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวออมชอบเอาอันนี้มาเกลี่ยแบบ bronzer เพราะว่ามันใหญ่ดีอันเนี้ยมันค่อนข้างใหญ่ แล้วเวลาเกลี่ยมันก็ blend ค่อนข้างดี คุณภาพดีราคาถูกนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ออมชอบใช้ ต่อมาเป็นแปรงคอนซีลเลอร์นะคะ เป็นของ Jessup เหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็น หนึ่งสี่สอง เดี๋ยวออมจะขึ้นไว้ให้เหมือนเดิมนะ อันนี้มันจะค่อนข้างพอดีกับช่วงใต้ตาออมแบบนี้ ทุกคนเห็นไหม เนี่ย ออมก็เลยจะค่อนข้างชอบนะคะ ถามว่ามันนิ่มเวอร์เป็นเหมือนแบบแปรงเป็นพันไหมก็ไม่ได้นิ่มเวอร์แต่ว่าการใช้งานมันค่อนข้างดี แล้วออมซื้อมาเป็นเซตแล้วออมใช้แล้วออมก็ชอบ ก็เลยใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้นิ้วมือก็จะใช้อันเนี้ยเกลี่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 ยไปก่อน แล้วก็ใช้นิ้วมือ tap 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 อีกทีนึง ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าตรงซอกจมูกหรืออะไรเงี้ย คือเข้าได้ดีเลย หรือว่าเป็นแบบ dot เล็กๆต้องแถวคางนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบเอ้ยต้องการเป็นแบบอันจิ้มเล็กๆจริงๆก็อาจจะหาแปรงที่เล็กกว่านี้ แต่ส่วนตัวออมโอเคมาก แบบ blend blend concealer อะไรเงี้ยค่อนข้างดีเลยชอบนะคะ ต่อมาเป็นแปรงลงแป้งที่ใช้มาบ่อยแล้วก็นานมากๆนะคะ อันนี้เป็นของ perfect diary นะคะ รุ่นจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วก็ไม่มีเบอร์ด้วย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ จริงๆเขามากันเป็นเซตแหละ อันนี้คือออมชอบอันนี้มาก แปรงนุ่มมาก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 แล้วก็แบบพอดีกับช่วงใต้ตา พอดีกับแบบการ blend แป้งของออมนะ ออมชอบเอามาทาแป้งช่วงใต้ตาทุกคน พวกแป้งฝุ่น แป้งพับ แป้งผสมรองพื้นคือใช้ได้หมดเลย ส่วนตัวคือชอบมากๆ แท่งก็โอเคนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงดี แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดราคามันไม่แพงด้วย นี้เป็นของแบรนด์จีนนะ ซึ่งแบรนด์จีนอันนี้ค่อนข้างดังมากๆในจีน แล้วก็คุณภาพดี ดีเลยดี ดีชอบมาก นุ่ม แล้วก็ไม่ได้แน่นจนเกินไป มันจะมีความสปริงตัวของมันอะทุกคนออมชอบมาก อันนี้ก็คือดี recommend ดีมากๆ ต่อมานะคะ เป็น bronzer หรือว่าเอ่อ contour ที่เป็นลักษณะแป้งนะคะ ไม่ใช่ครีมออมจะใช้กับตัวนี้เป็นของ e l f นะคะ รุ่น Flawless Face Brush นะคะ อันนี้ดีมากหาซื้อยากแต่ดีมากๆ แปรงของ e l f ทุกอันดีทุกอันดีแบบดีมากๆ ดีเกินราคา ขนนุ่มเกินราคา คือดีมากๆเลย recommend ใครหาซื้อได้แนะนำไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนคือใช้ดีหมดทุกอันจริงๆ confirm ชอบมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ออมชอบแล้วก็ใช้บ่อยๆนะคะ เขาจะเป็นขนสังเคราะห์อ๋อทุกอันที่ออมพูดมาเป็นขนสังเคราะห์หมดเลยนะคะ ไม่มีอันไหนเป็นขนสัตว์เลยนะ เป็นขนสังเคราะห์หมดเลย แล้วลักษณะก็จะเป็นช่วงแบบเนี่ยข้างบนมันจะเป็นขาวๆ ตอนนี้มันเป็นสีน้ำตาลแหละเพราะใช้ปัด bronzer เนาะ แล้วก็ข้างล่างเป็นสีดำ ซึ่งเวลาใช้อ่ะมันค่อนข้างโอเคเลย ความแน่นการสปริงตัวมันค่อนข้างพอดีกับการปัด bronzer แล้วก็ contour ของออมออมเลยชอบมากๆนะคะ ส่วนมากก็จะเอามา bronzer แหละเพราะมันใหญ่ ใหญ่มากเห็นปะมันจะพอดีกับช่วงนี้ ซึ่งทางเรา I love มากๆ ชอบมากนะคะ ลองไปหาดูกันได้ ต่อมาเป็นแปรงปัดแก้มที่ออมชอบใช้นะคะ ไม่พูดก็คงไม่ได้เนาะ เพราะน้องเป็น favorite ประจำปี แล้วก็เป็น favorite มาหลายปี ใช้ใช้มาไม่รู้กี่แท่งต่อกี่แท่งแล้วนะคะ ซื้อตุนไว้ห้าแท่งทุกคน ออมซื้อตุน อันนี้เป็นของ e l f นะคะ e l f Blush Brush นะคะ ออมชอบมาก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 จริงๆ ทุกคนน่าจะแบบเห็นออมใช้ทุกคลิป แล้วก็เห็นออมพูดถึงบ่อยๆ เพราะออมชอบเขามากจริงๆ เป็นแปรงปัดแก้มที่พอดีกับแก้มออมมากที่สุด คือขนาดมัน sizing ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ขนนิ่มกำลังดี สปริงตัวกำลังดี ไม่แน่นเกินไป เกลี่ยแป้งสวย เกลี่ย blush on สวย คือชอบมากจริงๆ ชอบมากๆ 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 ชอบมาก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 ต่อมาเป็นเอาไว้ทา blush cream นะคะ ที่ออมชอบก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็น e l f ไม่มีชื่ออะตายแล้ว เป็นรุ่นนี้นะคะ นี่ก็เป็นขนสังเคราะห์เหมือนกัน เอาไว้ทา blush cream ค่อนข้างดีเลย พอดีหน้า blend blend เกลี่ยเกลี่ยได้ค่อนข้างสวยนะคะ ออมชอบมากๆเหมือนกัน อันนี้ก็ดีอะทุกคน แปรง e l f คือดีแบบดีมาก แล้วก็แบบแท่งดีทุกอย่างดีหมดเลย แล้วถูกมากแบบร้อยหนึ่งประมาณเนี้ย คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ถ้าหาซื้อได้นะ ก็จะประมาณร้อยกว่าบาท ถ้าหิ้วในไทย แต่แบบออมชอบมาก ออมชอบมาก ชอบมากๆจริงๆ ถ้าสมมติใครชอบปัด blush cream นะคะ อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบต้องมี เนี่ย ดี แล้วก็ตัวขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สปริงตัวค่อนข้างดี ไม่ได้แน่น ไม่ได้นิ่มจนเกินไป เหมาะกับการทาอะไรที่เป็นลักษณะครีมครีมเนาะ แปรงลักษณะนี้ ต่อมาเป็นแปรงแบรนด์ไทยที่ดี ตั้งแต่ได้มาก็คือใช้บ่อยมากเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นของเอ่อ orientalprincess นะคะ เป็นแปรงรุ่นนี้ที่เป็นด้ามม่วง อันนี้เป็นแปรงปัดแก้มที่นิ่มมาก แล้วแบบดีมาก มันจะมีความใหญ่กว่าตัว เอลฟ์ นะคะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ย แต่ลักษณะมันจะมีความคล้ายกัน แต่อันนี้จะฟูกว่า จะมีความใหญ่ มีความฟูกว่า แต่ใช้งานคล้ายๆกัน ตัวนี้จะ control ยากกว่า เอลฟ์ นิดนึง ก็จะได้แก้มที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ส่วนตัวคือชอบเหมือนกัน นิ่ม ใช้ดี พกบ่อย ชอบมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้สลับสลับกัน แต่ส่วนมากจะใช้ เอลฟ์ แหละ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ก็คือชอบ ก็เลยอยากมาพูดนะคะ ว่าออมชอบเหมือนกันดี อันนี้ก็เป็นขนสังเคราะห์นะคะ ดีมากๆ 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 ต่อมาจะเป็นแก๊งแปรงที่ลักษณะเป็นแบบจิ๋วๆ หรือว่าใช้เฉพาะจุดนะคะ อันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าอาจจะไม่ค่อยมีแปรงตา เพราะว่าออมไม่ค่อยได้แต่งตา แต่ว่าอันไหนที่ออมชอบใช้ออมจะมาพูดเนาะ อันแรกเลยนะคะ ขอไปพูดที่แปรงอายไลเนอร์ที่ทุกคนถามกันบ่อยๆนะคะ ตอนนี้ออมใช้เป็นของ orientalprincess นะคะ เป็นรุ่นด้ามม่วง เหมือนกับตัวปัดแก้มเมื่อกี้เลยลักษณะก็ดีนะคะ ถามว่ามันแหลมขนาดนั้นไหม มันไม่ได้แหลมขนาดนั้นทุกคน แต่ว่าส่วนตัวคือออมก็ชอบ คือมันสามารถกรีดอายไลเนอร์ฟุ้งๆ ลักษณะที่ออมชอบได้ จะไม่ได้เส้นที่คมกริบเวอร์ๆนะคะ แต่ว่ากรีดได้ดีเหมือนกัน แล้วก็การสปริงของขนอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างโอเค ส่วนตัวก็คือใช้ได้ แต่มันอาจจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้คือออมใช้อันนี้แล้วออมก็โอเคกับมัน แล้วก็ happy ใช้ง่ายนะคะ ด้ามแบบจับกำลังดี โอเคเลยต่อมาเป็นแปรงที่ออมชอบเอามาทาอายแชโดว์ที่หัวตานะคะ ก็คืออันนี้ นี่นะคะ เป็นอันที่มากับ Naked Cherry ออมเอามาใช้กับหัวตา เพราะมันพอดีมาก แล้วก็พวกแบบไฮไลท์ปลายจมูก สันจมูก อันนี้ก็คือพอดี ทุกคนอาจจะได้เห็นในคลิปบ่อยๆ เช่นเดียวกัน ออมชอบมาก ไอ้ฝั่งด้านเนี้ย ไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่าใช้อันเนี้ยบ่อยมากจริงๆ ชอบมาก มันจะเป็นหัวแปรงแน่นๆเลยค่ะ ไม่ใช่นิ่มๆ เป็นแบบแน่นๆเลยก็อันนี้โอเคชอบมาก เอาไปทาหัวตา ก็เลยเอามาพูดว่าออมชอบใช้อันนี้ ต่อมานะคะ เป็นแปรงงานตาบ้าง งานตามีแค่สามชิ้นที่จะเอามาพูดนะคะ ชิ้นแรกก็เป็นของ MEILINDA เหมือนกัน ออมชอบนะ แปรง MEILINDA ดี เป็นแปรงแบบนิ่มๆ อันนี้จะเป็นแปรงที่เอาไว้ทา shadow แบบนี้ มันจะนิ่มๆ ออมชอบมากๆมากๆ เป็นลักษณะ angle แบบนี้นะคะ นี่เลย ออมชอบนิ่มพูดคำว่าออมชอบกี่รอบแล้ว แต่ชอบจริงๆ แล้วก็ดีนะคะ คุณภาพแปรงดี ราคาถูก แล้วก็แท่งน่ารัก ใช้ได้ง่าย ใช้งานดี พอดีกับเบ้าตาออม เพราะออมเป็นคนแบบตาเล็ก เป็นตาเอเชียที่แท้จริง ก็เลยจะชอบ ต่อมาก็เป็นของ MEILINDA เช่นเดียวกันนะคะ เป็นด้ามนี้ อันนี้เนี่ยจะชอบมาเกลี่ยอายแชโดว์แบบทั่วเปลือกตา เพราะว่ามันดูสูงใช่ไหม มันเป็นลักษณะสูงแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันนิ่มมาก เห็นไหม มันมีความแบบ อ่ะ ให้ดูว่ามันมีความนิ่มแบบนิ่มมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาเกลี่ยไปที่ตา มันจะ blend ได้ง่าย ออมจะชอบมา blend ตามขอบ หรือว่าถ้าลงสีเป็นสองชั้นอะก็ใช้อันนี้ blend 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 ใช้งานได้ดีมากๆ ชอบมาก ถูกและดีทุกคนแนะนำก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ พยายามพูดอะไรในสิ่งที่ออมใช้จริงๆ แล้วก็คัดมาแล้วว่าอันนี้เป็นอะไรที่ออมใช้บ่อยแล้วก็หยิบใช้ประจำประจำในชีวิตประจำวันเนาะ หวังว่าจะได้ประโยชน์กัน แล้วก็สำหรับใครที่ถามว่าใช้แปรงอะไรแปรงอันนี้ของอะไรแปรงนั้นของอะไรวันนี้มาพูดแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะ แล้วก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ โอเคใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้ว สวัสดีค่ะ